มีสาวสวยขับรถให้นั่งนะ ขาไปตอนแรกก็สวย คนสองก็น่ารัก เสียงเดียวลืมเอากระเป๋าตังค์มา
Look, there's like mouse.
จะให้ทิปสาวๆนะ ตั้งใจนั่งข้างหลังเลยนะหอบ <laughs> นี่เราจะลงไปเล่นน้ำแล้วก็ไปนั่งดื่มนะครับ รอกินอาหารเย็นริมแม่น้ำ
มีแก่บ้านน้ำลายนั่งอยู่ตรงนี้ด้วยทุกคน
มาถึงแล้ว เอ๊บาร์ ตกดึกน่าจะมัน ร้านอาหาร พาลูกเล่นน้ำก่อน โอเคเดี๋ยว ขอตัว นั่งจิบ ดูสาวๆเล่นน้ำก่อนพกแว่นดำมาด้วยนะ ปิดสายตาครับนั่นแน่เดี๋ยวสาวเห็นเดี๋ยวสาวเห็น ไม่ใช่สาวเห็น เดี๋ยวเมียเห็นโอเคขอตัวเล่นน้ำก่อนครับ